การเล่นเราหน้าเวทีของขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งสิครับ กราบขอบคุณอย่างสูงครับสำหรับเสียงปรบมือ อ่อน
ไม่รู้ล่ะ
ทำบัดนี้ เหมือนสตรีไม่มีศักดิ์
น้ำใจ ขอเพียงอย่าเลี่ยงหนี
น้ำเป็น น้าไข่กัน จึงกระ ถ้าหมวดเก่ง แล้วเป็นกาเรา ยอมแม้ใน
แม่หลวงพ่อตะกายตึกขึ้นมาเชียว
น้อย ตรงไหนเจ้าคะอยู่ตรงไหน เอ๊ะหลวงพ่อยิ้มมีเลสไน เออก็นั่นจะสิถามหลวงพ่อสิ
เลี้ยงหมูไว้มันยังเด็กเลยยังเล็กอยู่ไม่เคยได้ยินอย่างนี้จริงแสดงว่าเล่นเข้าตาเขาแล้ว ใครพูด
กะปิก็กะปิ
เออปีก็ปี
ก็ได้
ใจเย็นๆนะแม่คุณแม่ทูลหัว
ผู้หญิงเขามาเตือนชื่อดวงมาน
ดวงมัน
รักคงร้าวรานแหลกลง แก้แค้นแทนเมียเคลียร์ให้หมด ทุกหัวจงช่วยปลด เก ปุ่ม
อย่าได้กันแซงไปเลยแม่คุณแม่ทูลหัวรัศมีเอ่ย เจ้าฟังพี่นะ เหตุการณ์ทั้งหมดพี่หาได้รู้ความจริงไหม
ทำเป็นอ่อนอ้อนบีบน้ำหูน้ำตา หน้ามันไส้ที่สุด โอ้ย
เป็นไงเป็นไง
มันฟันทะลุหลังเลยเจ้าค่ะ
ตายยาวขนาดนั้นเชียว โอ้โหโยมอยู่กับมันได้ตั้งอย่าไปอยู่กับมันเลิกกับมันเลยโยมอาจจะไปแย่งของรักของผู้หญิงที่ชื่อว่าดวงมารเข้ามาครอบครอง พอมาถึงชาตินี้ เขาจึง
ลำเลยท่าไหนก็ได้
ณเขตสมุทรจันตคาม
เยี่ยมเยี่ยมนิ่งนิ่งนิ่ง
ไป รอน้องที่ท้ายหมู่บ้าน ไม่เห็นวี่แวว เราต่างรัก รัก รัตนา ลาวิไล
ไป
ไทยธงขึ้นตรง ชื่นชมมากๆเลย ถ้าที่บ้านนักเรียนทำได้ขนาดนี้นะคะ
ช่วยกันหาไปหาไป เตะได้เป็นลูกฟุตบอล
เราต้องคะ
จำเนื้อเพลงได้ไหมคะ เราอะไร อ่า เหมือนใคร ได้เรียนจบไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับวิชาศิลปะนะคะ ตอนนี้ก็ให้นักเรียนเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปได้นะคะหัวหน้าห้อง
ลิเกเปล่า ฮัลโหล เพิ่งรู้ว่านี่ แล้วพรุ่งนี้จะมากี่โมง โมงแปดโมงนั้นได้เข้าแถวแล้วนะ ต้องมาเจ็ดโมงไม่จะต้องเลย อันนี้ไม่คุยอะไรกับเขาเลยเหรอ นั่งตะเบิดตะเบิด แกก็เอากัน เมื่อวานได้ไปเล่นลิเกเปล่า
ตลกเรื่องนะคะ อ่ามาดู ซ้อมฉากแรกเดี๋ยวมันจะมีไล่ตีกันอะไรกันเนี่ย ลิเกนี่ตัวพระจะต้องแยกเข่าค่ะเขาเรียกตั้งเหลี่ยมเข่า
ลูกเต้าเจ้าสาวิตรี ดูลูกคนพี่เพียบพร้อม ลูกเล็กพูดมาก ปากก็มอง มองตรงไหนแสนจะหล่อ การเรียนยอมยกย่อง ถ้าดื้อไม่เรียนจะเคียนให้ตาย